ทีมงานครับมีการต่อสายไปที่ท่านพีรธรวิมลโลหการครับ ท่านเป็นผู้ในการกองบริหารจัดการทรัพย์สินและรองโฆษกประจำสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนะสวัสดีครับท่านพีรธรครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณธีรเดช คุณธิดารัตน์ครับได้ยินเสียงชัดเจนไหมครับ
ครับ ชัดเจนครับท่านรองโฆษกครับณตอนนี้เองฮะคดีนี้ความคืบหน้าเป็นอย่างไรและถึงขั้นมีการยึดทรัพย์คู่กรณีไปแล้วหรือยังครับ
คดีนี้คือเราเรียกว่าคดีบริษัท New Concept Property นะครับ ก็อย่างที่ท่านผู้ร่วมรายการหลาย ๆ ท่านจากทางท่าน DSI ทางท่านได้แจ้งความคืบหน้าในคดีครับ จริง ๆ แล้วทาง DSI เนี่ยรายงานคดีนี้เข้ามาตั้งแต่เมื่อปลายปี 65 นะครับ ทางเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ มีการมอบหมายพนักงานเจ้าหน้าที่ให้ตรวจสอบทรัพย์สินของผู้ที่เกี่ยวข้องในการกระทำความผิดในคดีนี้เนี่ย ตั้งแต่ เดือนพฤษภาคม 2566 นะครับ แต่ว่าในส่วนของคดีอาญาเนี่ยในส่วนของการรวบรวมพยานหลักฐานเราเนี่ยเห็นว่าคดีอาญายังไม่ได้เสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้มีการบอกว่าสั่งฟ้องผู้ต้องหาคนใดบ้าง ก็มีการทราบว่าทาง DSI เนี่ยได้สั่งผู้ต้องหาทั้งหมด 15 ราย เมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังขอประสานขอรวบรวมรายชื่อของผู้ต้องหากับ รายละเอียดในสำนวนที่ส่งฟ้องไปยังพนักงานอัยการ เพื่อนำมาตรวจสอบทรัพย์สินต่อไปครับ คือในระหว่างขออนุญาตย้อนนิดนึงในระหว่างที่ คณะกรรมการธุรกรรมมีคำสั่งมอบหมายพนักงานเจ้าหน้าที่ไปเนี่ย เราก็ได้ดำเนินการสืบสวนกับรวบรวมข้อมูลต่างๆอยู่ตลอดนะครับ ไม่ได้อยู่นิ่งนะครับ ก็พบว่าคดีนี้เนี่ยมันอาจจะมีคำพิพากษาของศาลหรือว่ามีการดำเนินคดีในชั้นอื่นๆที่เกี่ยวข้องอยู่บ้าง เช่น มีการดำเนินคดีที่ศาลจังหวัดเชียงใหม่ มีการดำเนินคดีในเรื่องของ คดีล้มละลายที่ศาลล้มละลายกลางนะครับ ซึ่งเราก็ต้องรอผลของคดีตรงนั้นด้วยเพื่อมาประกอบในส่วนหนึ่งครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องในเบื้องต้นคือณขณะนี้ก็ต้องตอบว่ายังไม่ได้มีการยึดอายัดทรัพย์สินนะครับ แต่ว่าเมื่อได้รับสำนวนการสอบสวนแล้วเนี่ย ตอนนี้สำนักงานปปง.มีอำนาจอยู่แล้ว หากตรวจพบทรัพย์สินของผู้ต้องหาเมื่อไหร่ เดี๋ยวทางเราจะรีบดำเนินการยึดอายัดทรัพย์สินให้ทันทีครับ
โอ้เข้าใจแหละ คือท่านอาจจะต้องดูหลาย ๆ ฝ่าย ช่วยสอบคดีไปพร้อม ๆ กัน แต่คราวนี้ท่านขามีผู้เสียหายอยู่ในสายสองท่าน คืออยากจะให้ท่านผอ.บอกให้ผู้เสียหายใจชื้นสักนิดนึง ไม่แน่ใจว่ามีการไปตรวจสอบหลังบ้านไหมท่านขาว่าคู่กรณีนั้นยังมีทรัพย์สินหลงเหลืออยู่หรือไม่ และมูลค่าประมาณสักเท่าไหร่ได้คะท่าน
ขอตรวจสอบจากรายชื่อผู้ต้องหาที่ทาง DSI ส่งกลับมาให้นะครับแต่เท่าที่ทราบว่าในคดีนี้อาจจะยังมีทรัพย์สินที่ อยู่เป็นทรัพย์สินประเภทที่ดินนะครับที่มีอยู่ก็น่าจะมีทรัพย์สินเหลืออยู่ครับเพราะว่ามีการขอฟื้นฟูกิจการในเรื่องของศาลล้มละลายอยู่ด้วย ในทรัพย์สินตรงนั้นเนี่ยก็สามารถดำเนินการตรวจสอบได้เหมือนกันครับ
ค่ะ
ฮะเอ๊ะท่านรอง
อ่ะ
ขอ
ครับ
อนุญาต
ครับ
ครับผม
ครับ
ขออนุญาตได้ไหมครับผม
เชิญฮะ
ผม
ได้ครับ
ครับผมผู้เสียหายนะครับที่อยู่ในสาย
อ๋อครับผม
คือผมขออนุญาตเทียบเคียงกับคดีที่ลักษณะใกล้เคียงกันอย่างคดีที่มีกลุ่มบอสอะไรพวกนี้นะครับ คืออันนั้นเนี่ยผมมองว่าเขาก็มีทรัพย์สินแต่เพียงแต่ว่าทรัพย์สินมันเหมือนกับเป็นการจัดฉากขึ้นมาเพื่อใช้ประกอบให้มันดูสมจริงในการหลอกลวงนะครับ แล้วพอผลสุดท้ายเนี่ยพอมีผู้เสียหายจำนวนมากปุ๊บเนี่ยทรัพย์สินที่ว่าเป็นคอนโดอะไรที่ก็จัดฉากขึ้นมาเนี่ยมันมีเพียงแค่ไม่ถึง 10% หลังจากนั้นเนี่ยที่เขาเก็บเงินจากผู้เสียหายไปเพื่อที่จะซื้อเนี่ยคอนโดบางที่ที่เป็นบางโครงการเนี่ยที่ดินแม้กระทั่งที่ดินยังไม่มีเลยผมว่ามันน่าจะเข้าข่ายลักษณะใกล้เคียงกับทางคดีพวกกลุ่มบอสไหม
อืม
ซึ่งถ้ามันใกล้เคียงกันเนี่ยผมก็มองว่า ทำไมถึงไม่มีการดำเนินการอย่างรวดเร็วแล้วก็ทำไมถึงไม่มีการดำเนินการจับกุมควบคุมตัวแล้วก็ไปรวบรวมหลักฐานระหว่างควบคุมตัวก็ได้ส่วนผู้ต้องหาจะประกันตัวหรือไม่ประกันตัวอันนี้ก็เป็นอำนาจของทางศาลไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ครับ
มันใกล้เคียงกันไหมครับผมสงสัยตรงนี้ครับ
ใน ขออนุญาตเรียนในเรื่อง
เดี๋ยวให้ท่านรองตอบหน่อยแล้วกันนะฮะเพราะว่าเสียงใกล้เคียงกันเลยฮะเชิญท่านรองครับ
ครับผมขออนุญาตเรียนในเรื่องของการจับกุมตัวผู้ต้องหาอันนี้เป็นอำนาจของทางพนักงานสอบสวนนะครับอำนาจของทางสำนักงานปปงคือในเรื่องของการสืบหาทรัพย์สินเพื่อนำมาชดใช้คืนให้กับผู้เสียหายนะครับ ในการที่ตรวจสอบทรัพย์สินเนี่ยมันสุ่มเสี่ยงต่อการที่ไปละเมิดสิทธิ์ของบุคคลเพราะฉะนั้นสำนักงานปปงเองก็ต้องแน่ใจว่า เป็นตัวผู้ต้องหาจริงๆซึ่งอย่างที่ทราบครับในคดีนี้ทาง DSI เพิ่งสั่งฟ้องผู้ต้องหาไปทั้งหมด15รายนะครับ ก็เราจะนำทั้ง15รายเนี่ยรวมถึงผู้ที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์ด้วยมาตรวจสอบทรัพย์สินครับ
ครับ
ค่ะ
แต่ส่วนในเรื่องที่จะมีทรัพย์สินต่างๆไป มาอุปโลกหลอกไว้หรือว่ามีทรัพย์สินจริงหรือไม่จริงเนี่ยเดี๋ยวขอรอผลการตรวจสอบทรัพย์สินซึ่งไม่นานครับ
ครับท่านรองครับถ้าเกิดว่ามีผู้ต้องหาถึง15คนฮะแล้วกรอบเวลาครับพอจะบอกได้ไหมฮะกี่เดือนหรือว่าเป็นปีฮะถึงจะมีการเฉลี่ยทรัพย์
ค่ะ
อย่างนี้ครับคือ
คืนได้
กรณี ทุกกรณีเนี่ยครับถ้าเกิดมีการเจอทรัพย์สินนะครับเราสามารถทำได้สองอย่างคือหนึ่งยึดอายัดโดยคำสั่งของคณะกรรมการธุรกรรมหรือสองเราพบว่าถ้าเกิดผู้ต้องหาจะมีการจำหน่ายจ่ายยักย้ายจำหน่ายจ่ายโอนทรัพย์สินเนี่ย ท่านเลขาธิการปปงเนี่ยท่านก็สามารถออกคำสั่งยึดอายัดไว้ก่อนได้ครับ เพราะฉะนั้นระยะเวลาในการยึดอายัดทรัพย์สินเนี่ย
อืม ค่ะ
ไม่ช้าถ้าเกิดพบทรัพย์สินนะครับ
ค่ะงั้นดิฉัน
เพียงแต่ว่ามันก็จะมีขั้นตอนของผู้เสียหายต่อไปว่าหลังจากที่เรายึดอายัดทรัพย์สินแล้วจะมีเวลา
ค่ะ
90 วันเพื่อให้ผู้เสียหายเนี่ยมายื่นคำร้องขอรับการคุ้มครองสิทธิ์หลังจากที่เราประกาศลงราชกิจจานุเบกษาแล้วครับ
ค่ะ
สินตรวจพบเนี่ยก็เราอาจจะต้องมีคำสั่งยึดอายัดทรัพย์สินดังกล่าวไว้ก่อนส่วนจะมีการยึดอายัดไว้โดยเจ้าหนี้รายใดหรือว่าคำสั่งของเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์หรือว่าจะเป็นหมายศาลอื่นเนี่ยอันเนี้ยเดี๋ยวก็ต้องมานั่ง ติดต่อระหว่างหน่วยงานกันว่า เอาทรัพย์สินตรงนั้นไปดำเนินการอย่างไรถึงจะเป็นประโยชน์กับผู้เสียหายมากที่สุดครับ
ครับพอทราบเบาะแสไหมฮะว่าใครที่ถูกดำเนินการเรื่องล้มละลายครับบริษัทหรือว่าตัวบุคคลนะฮะ
ค่ะ
ยังไม่ทราบเลยครับ
ค่ะคุณลัพพสิทธิ์ล่ะคะมีความคิดเห็นอย่างไรคะ
ต้องรบกวนทางท่านรอง
ครับ
DSI ส่งข้อมูล คำสั่งของศาลล้มละลายให้ทางปปง.ด้วยครับ
ครับ
ค่ะ
อ๋อ